อีพ่ออีแม่ข่อย แพ่ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว พุ้นน่ะ อุ้ย พุ้น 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 อยู่ทางพุ้นแฮงดอกงามบัดนี้ อุ้ย ดอก งามแฮง งามแฮงจ้ะพี่น้อง งามแฮง
หมดแล้ว
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แต่ละดอก สุดยอดเลย ดอกนี้ก่อน ถอดบ่ออกเลยจ้า สะออนแฮง สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้า มื้อนี้กะมาพ้อกันอยู่วัดป่าหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษเนาะจ้ะ มาจอบเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง จักสิหมานส่ำใด ไปลุ้นนำกันเลยจ้า โอ้ กำลังจุ่มเป็นสียังไข่เนาะพี่น้องเนาะ พี่ กำลังบานกำลังงาม <laughs> ถากหอยถากกินเบิดจ้ะพี่น้อง ออกห่างๆ เนาะ บ่หนา เห็นดอกเห็ดบ่นี่ ดอกงามๆ เลยเด้อนี่ กินมีดอีกก็ได้ ข่อยก็ได้ นี่ข่อยอยู่แจใดเนาะ บ้านพี่น้องหาใส่ข่อยเด้อ คือบ่ขึ้นล่ะ อุ้ย ดึงบ่ขึ้นเลย เก็บเอา เก็บเอา ผู้ใดหมาน อิหยัง ให้เพิ่งดังแหบ่ พี่ เออ เก็บเอา เก็บเอา ค่อยพอแล้วคือกันนี่ล่ะนี่ พี่ ดอกน้อย ดอกใหญ่ แดงพี่น้อง เพีย เพียดอกหนึ่ง เพีย ขอให้เพิ่งดังแหบ่ สวยๆ เลย เห็ดหน่อยโพดเนาะ สองสามดอก ย่านเต็มกะต่า โอ้ย งามอยู่เด้อ นั่น ออกห่างๆ ออกบ่เป็นหมู่เด้ พี่ <laughs> หมู่ละสามดอก
ออกล่ามมันสวย แล้วก็เห็ดอัน เห็ดเผาะเราก็เคลียร์เห็นหมด
โอ้ พ่อใหญ่แล้วก็หมานของเราอยู่ จักดอก
สองดอก เอาไปเลย อันนี้คือบ่ล้างมา
เฮ้ย พุ่น พุ่น บานเป็นดึงอันขาวๆ อยู่
ออกกว้าง
เห็ดมันออก ออกบ่ถี่
ออกล่างไปเลย
เลย
ออกมา ออกมายาว ออกขึ้นนะ
อุ้ย
อันดอก
แมงกัด จนเสียแล้ว ผุนดอกนั้นแมงกินเบิด ใช่ล่ะ อุ้ย เห็ดก็ได้พี่น้อง ออกหลายมื้อแล้วตินี่ พี่ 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 พี่
มันจะดอกนึง
แม่น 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 อยู่ทางนั้นล่ะ พี่
เอาดอกมันหมุนหมด
พี่ โอ้ย ถือกินเบิดเนี่ย เอ้า นี่มึงเนี่ย กระรอกกระแตถอนมีแต่ขา พี่ ไปไต่ไปตอง ผมเก็บมันเนี่ย เห็นบ่ทางผมเก็บบ่ นี่แม่ โอ้ย กะหล่อกะแตเหรียญเบิดแม่ เอาเบิ่งเตือนน่ะ นั่น นั่น
เอาข้างนี้สิ
พุ้นน่ะ ฮอยเพิ่นเขี่ย ฮอยเพิ่นกินแม่ หมุนเบิด
เออ เฮ็ดหยัง
ฮะ นี่
เฮ็ดเป็นเขาเอง
นี่แต่ขา นี่เห็นบ่ มันกินเบิดนี่
เขาเอง
อีพ่ออีแม่ข่อย แพ่ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว พุ้นน่ะ อุ้ย พุ้น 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 อยู่ทางพุ้นแฮงดอกงามบัดนี้ อุ้ย งามแฮง อุ้ย ดอก งามแฮง งามแฮงจ้ะพี่น้อง งามแฮง
หมดแล้ว
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอา ดอกนี้ไปใส่ดอก มันแม่งกินเบิดเลยแต่ขาเลยนี่
ดอกน้อย
เอ้ย พี่ดอกนี่งามแฮง อู้ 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 หนาปุ่มเปล่ากอใหญ่แฮง เพิ่นก็บ่เห็นข่อยเหยียบหมุน หมดก็พอหมด หมดขั้นเด้อบาดนี้ ดอกหนึ่ง โอ้ย <laughs> ข้อยก็อยากฟ้าวเอาอยู่ดอก มันบ่ขึ้นให้ นั่น เว้านำหมดกับปานนั้น หักเบิด งามอีหลี งามอีหลีจ้ะ พี่ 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 พุ้นน่ะ โอ้ย ดอกเห็ด
งาม
แฮง ดอกงามงาม ดอกกำลังงามเลย
โอ้ เห็ดกิน
เอาละว่าหมู่ผู้หมู่เฮ็ดกิน <laughs> มันไผมันมัน ผู้เพิ่นได้เต็มกะต่าก็ได้เนาะพี่น้อง ผู้ใดพอแกงกับได้พอแกง นี่มันออกหมู่บ่ใหญ่ มันออกกระจาย แต่ละดอก สุดยอดเลย ดอกนี้ก่อน ถอดบ่ออกเลยจ้า สะออนแฮง พี่น้องเอ้ย ดอกเห็ด โอ้ย สุดยอดเลย ดอกเห็ด ดอกเห็ด หญ้าปุ้มเปล่าใหญ่ อันตรายแฮงพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย หมู่นี่ จนเฒ่า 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 จนค่อยมาพ้อกัน อ้าว ดอกงามก็ยังเหลืออยู่ดอก โอ้ย เสียดายเด้ ออกก่อนหมู่ติเนาะ ยังแต่ขา โอ้ย ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย เหลือใจเด้ เฮ้ย เฒ่าแล้ว บ่ได้อยู่บ่ เอ้า ได้อยู่ดอก เฮ้ย เออ ทางพี้ไคแน่ ทางพี้ไคแน่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าแมงก็กินเพิ่นแน่ละ หอยทากหลายจ้ะป่านี่ นั่น เอา หมานอยู่ดอกจ้ะมื้อนี้ ในหญ้าปุ้มเปล่าอีก ว้าย เอายาก พี้ดอกหนึ่ง แม่นบ่ ดอกนี่คอหักแท้ เฒ่าแฮงบ่ แต่เสียดายเนาะพี่น้อง หมู่นี่เฒ่า ทางสวนพี้กำลังงามจ้ะพี่น้อง เฒ่ายุ่มเดียว เฒ่ายุ่มเดียว เพิ่นออกก่อน พุ้นน่ะ ดอกเห็ดปื้อ เก็บก่อน เก็บก่อน นี่แหละจ้าพี่น้อง เห็ดที่หาได้หาหมานของเฮามื้อนี้เนาะ ได้กินแกงเห็ดปวกนำเพิ่นอยู่ดอก เอา หมานๆ จ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องหม่นป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะ หมานพอสมควรอยู่พี่น้อง พ้อเห็ดปวกนำเพิ่นอยู่เนาะจ้ะ เอา ถ้ามักคลิปนี้จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละจ้ะ ไปล้างเห็ดปวกก่อน ดูหาโพดแต่ขี้คร้านล้างพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่จ้า